อาจารย์รักครั้งแรกอาจารย์ puppy love เป็นยังไงบ้างคะ
มีสาวคนหนึ่งที่ตอนนั้นผมน่าจะเป็นเด็กประถมอ่ะป.5 ได้มั้งป.4 หรือว่าป.4 ว่าอะไรเงี้ยนะ ก็มีเด็กอยู่ไม่ไกลจากบ้านนักเนี่ย ก็ไม่จำไม่ได้แล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่จำได้ด้วยความรู้สึกว่าเอ๊ะ สาวคนนี้เราน่าสนใจตอนนั้นเพื่ออายุแค่จะเท่าไหร่เอง
มีคนถามว่าสเปคลูกสะใภ้อาจารย์ที่อยากได้เป็นยังไง
อ๋อสเปคลูกสะใภ้อย่างง่ายนิดเดียวเลย หนึ่งต้องมาร่วมอุดมการณ์สร้างชาติ เนี่ยไอ้สเปคดีเก่งกล้าเนี่ยคือสเปคลูกสะใภ้เลย
วันนี้อาจารย์มาทำอะไรนะคะ
วันนี้มาทำค่ายเยาวชนสร้างชาติที่ภาคเหนือ โดยใช้จังหวัดแพร่เป็นที่ประชุมและมีค่ายครูสร้างชาติผอ.สร้างชาติด้วย โดยที่เราก็มารวมชุมนุมกัน ของนสช.นักบริหารสู่เพื่อการสร้างชาติรุ่นที่ 11 ที่เป็นคนทำ นะครับทำมา 4 จังหวัดตอนนี้จังหวัดที่ 4 ก็เลยเป็นการปิดงานอันสำคัญในการรวบรวมเยาวชนแกนนำไปตั้งชมรมเยาวชนสร้างชาติในจังหวัดในภาคเหนือ 17 จังหวัด และมารอบนี้ก็ถือว่าคุ้มค่ามากเพราะว่าเยาวชนก็มากันหลากหลายครูบาอาจารย์ที่เป็นครูที่ปรึกษาผอ.ก็มากันเยอะก็เลยคิดว่างานเพิ่งเสร็จนะครับตอนนี้กำลังจะเดินทางไปน่านครับ
อาจารย์รักครั้งแรกอาจารย์ puppy love เป็นยังไงบ้างคะ
มีสาวคนหนึ่งที่ตอนนั้นผมน่าจะเป็นเด็กประถมอ่ะป.5 ได้มั้งป.4 หรือว่าป.4 ว่าอะไรเงี้ยนะ ก็มีเด็กอยู่ไม่ไกลจากบ้านนักเนี่ย ก็ไม่จำไม่ได้แล้วว่าหน้าตาเป็นยังไงแต่จำได้ด้วยความรู้สึกว่าเอ๊ะ สาวคนนี้เราน่าสนใจตอนนั้นเพื่ออายุแค่จะเท่าไหร่เอง10 ขวบได้ไหม ก็เลยรู้สึกว่าเราเกิดความคิดว่าไอ้สาวคนนี้นี่น่ารู้จักจังเลยนะ แต่ก็ได้แต่คิดครับ
ไม่ได้สานสัมพันธ์ต่อ
ไม่ได้ทำเลยเพราะว่าเป็นคนที่ไม่มีเวลา
ชื่ออะไรคะอาจารย์
จำชื่อยังไม่ได้เลย <laughs> เพราะว่านานมากแล้ว
มีคนถามว่าสเปคลูกสะใภ้อาจารย์ที่อยากได้เป็นยังไง
อ๋อสเปคลูกสะใภ้อย่างง่ายนิดเดียวเลย หนึ่งต้องมาร่วมอุดมการณ์สร้างชาติ ต้องมาช่วยกันทำงานให้แผ่นดินของเราเนี่ยนะมันเจริญรุ่งเรืองขึ้นในประเทศไทยของเรานะ แล้วก็ต้องเป็นคนที่ความเก่งก็จะต้องเป็นส่วนหนึ่งแต่มันไม่สำคัญที่สุดเก่งนี้ต้องเป็นเก่งระดับพระกาฬนะคือจะต้องเป็นคนที่มีความเก่งสารพัดความรู้ก็ดีถ้านี้เอาแต่อุดมคติก่อนนะจะได้แบบไม่รู้นะ ความรู้ดีต้องเรียนมหาลัยชั้นดีของโลกมาเลยนะครับแล้วก็จบมาหลายปริญญาหน่อยอาจจะต้อง จบได้ถึงปริญญาเอกนี่ยิ่งดีแสดงว่าได้ฝึกความสามารถในการค้นคว้าความรู้นะความรู้ความสามารถนี้ต้องเยอะ สมรรถนะทักษะนี่จะต้องมี 12 หมวดใหญ่เลย ก็คืออยู่ในหนังสือคนเก่งสร้างได้นะครับ รู้ลึกรู้กว้างรู้ไกลไม่พอ มีทักษะที่พิสูจน์ได้ว่ามีความสามารถสูงมาก แล้วก็ต้องมีทั้งบุคลิกชีวิตที่ดูเหมือนว่าครบถ้วนตามหนังสือยอดคน ซึ่งมีลักษณะ 20 ประการ อันนี้ก็คือเป็นคนเก่งนะครับ แล้วก็มีคนดีเห็นแก่ส่วนรวมมากกว่าส่วนตน ถ้าเบื่อว่าไม่ธุดงค์ชีวิต ไม่มีใจเพื่อส่วนรวม ยังเอาตัวเองเป็นที่ตั้งอยู่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมอย่างแท้จริงเนี้ย อันนี้สเปคนี้ก็ต้องเรียกร้องหนักหนักยิ่งกว่าความเก่งอีกนะครับ ความกล้าก็ต้องบอกว่าต้องทดสอบดูว่ายืนหยัดในสิ่งที่ถูกต้องได้ไหม เนี่ยไอ้สเปคดีเก่งกล้าเนี่ยคือสเปคลูกสะใภ้เลย
อาจารย์หน้าตา
อ๋อหน้าตาเหรอหน้าตานี่โดยธรรมชาตินะคนดีเก่งกล้าหน้าตาจะดีไปเองแล้วเราจะไม่ไปดูหน้าตาเพราะหน้าตามันเป็นเรื่องที่จะดีอยู่เพียงถึงอายุแค่30พ้น30หน้าตาก็จะเริ่มแย่ลง ดังนั้นอย่าไปสนใจหน้าตามาก สนใจเป็นคนดีเก่งกล้า แล้วก็หน้าตามันก็เป็นรอง หน้าตามันจะดีก็ดีไปเป็นของแถม หน้าตาธรรมดาก็ไม่ว่ากัน เพราะยังไงก็ตาม คนที่จะหน้าตาดีอ่ะไม่เกิน30อ่ะหลังจากนั้นก็จะค่อยๆแย่ลงจะไปแย่สุดๆตอนประมาณสัก40กว่าอะไรเงี้ย แต่หน้าตาอย่าไปสนใจมาก
ถ้าสมมติว่ามีจาก100 ข้อนี่เขาได้แค่90ผ่านไหมคะอาจารย์
โอ้ยคนเราเนี่ยมันต้องพยายามตั้งเป้าให้สูงไว้ แต่ว่าชีวิตจริงจะได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้น
อะไรที่อาจารย์ทำแล้วรู้สึกไร้สาระที่สุด
ไร้สาระที่สุดเลย โอ้ไร้สาระที่สุดนี่ฉันคิดหนักเลยนะเพราะส่วนใหญ่เป็นคนทำเรื่องมีสาระฉะนั้นถ้าบอกจะไร้สาระก็ยังหายากแล้วไร้สาระที่สุดมันต้องมาเทียบกันอีก อันนี้ต้องคิดหนักเลยว่า ไร้สาระที่สุดมันคือทำอะไรมาในชีวิตนะอาจจะเป็นได้นะไปนั่งฟังไอ้คอนเสิร์ต นะเพราะว่าคิดว่าท่านทูตเขาเชิญไปฟังคอนเสิร์ตใหญ่ของต่างประเทศ แล้วก็ ให้เกรงใจอยากให้เกียรติท่าน ก็ไปเป็นแขกผู้มีเกียรติไปนั่งคอนเสิร์ตอยู่ก็นั่งเฉยๆนั่งดูไปเรื่อยๆเนี่ยก็รู้สึกเบื่อเบื่อมากเลยเพราะคอนเสิร์ตแบบที่เราก็ไม่ได้ชอบอะไรเท่าไหร่แต่ก็ตามมารยาทก็มีความรู้สึกว่าเสียเวลาไปเยอะเลยแล้วก็รู้สึกอยากออกจากกลับบ้านเสียทีได้ไปทำงานหน้าที่แต่ไปไม่ได้เพราะเกรงใจเพราะว่าเขาล็อกทุกทางไม่ให้ออกก็มีความรู้สึกว่าเป็นเรื่องไร้สาระที่สุดอันหนึ่งอาจจะไม่รู้ที่สุดหรือเปล่าแต่เป็นเรื่องไร้สาระของการใช้เวลา มันไม่ค่อยสนุกแถมมันก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรเท่าไหร่ไม่รู้ว่าได้แต่ตามมารยาทที่เขาเชิญ
อาจารย์สิ่งที่อาจารย์กลัวที่สุดคือเรื่องอะไรคะ
กลัวที่สุดคือตอนตายแล้วเนี่ยงานที่มีความปรารถนาอยากจะทำให้สำเร็จเนี่ยมันยังไม่สำเร็จ หรือไม่เห็นทางจะสำเร็จ แล้วส่งต่อให้คนสืบทอดทำต่อไม่ได้ สร้างคนสืบทอดไม่ได้ ส่งต่อไม่ได้ งานไม่สำเร็จ ก็มีความรู้สึกว่าจะกลัวที่สุดในชีวิต เพราะรู้ว่าเวลาอายุขัยชีวิตเนี่ยมันสั้น เราอาจจะมีเวลาไม่พอ ถ้าเราไม่เร่งทำแล้วก็มีงานค้างอีกเยอะ ที่จะทำให้เสร็จครับ
อาจารย์คิดว่าตัวเองเป็นคนตลกไหมคะ
ผมเป็นคนที่ ถ้าไม่ตลกก็แปลว่าตลกหากินไม่ได้แล้วในชีวิต เพราะดาราตลกเขาก็เป็นการตลกโดยการต้องพยายามประกอบอาชีพนะ ผมเป็นคนตลกโดยที่ไม่มีอาชีพที่จะเป็นไม่ได้เป็นอาชีพนักแสดงตลก แต่ว่าเป็นคนโดยตลกโดยธรรมชาติ พูดอะไรก็ตลกหมดอ่ะเพราะสังเกตคนก็หัวเราะไปเรื่อย โดยที่เราก็ไม่รู้เขาหัวเราะเรื่องอะไร
ลองตลกสักหนึ่งวิ
ก็ยกตัวอย่างเงี้ยมานั่งอยู่ในรถคันนี้เลยปล่อยให้เอากล้องมาจ่อทั้งที่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้กล้องนี้ถ่ายไปแล้วมันจะออกมาดีเท่าตัวจริงไหม
เดี๋ยวเราจะพาอาจารย์ไปกินชากันนะคะ